สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเที่ยวชมอุทยานปู่ฤาษีนารอดสุพรรณบุรี ไหว้พระขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ อุทยานปู่ฤาษีนารอดนะคะ ตั้งอยู่ที่สำนักพยัคฆบรรพตตำบลหนองโอ่ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นอุทยานพระฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกองค์แรกนะคะ ก็ว่าได้ค่ะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือรูปปั้นพระฤาษีนารอดหน้าขนาดหน้าตักนะคะ กว้าง สิบสาม เมตรเลยทีเดียว ซึ่งมีการทำพิธีเปิดไปเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาสักการะไหว้พระขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะ